ซึ่งทางนั้นทางนี้นะเราก็อยากจะให้คนที่ได้ดู EP เนี้ยดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะคะดูไว้เป็นต้นแบบเราเป็นคนไทยด้วยกันเราต้องรักกันและเราต้องสามัคคีกันไว้และที่สำคัญคือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ไม่ได้อยากให้ใครมาลุกรานเราเราไม่ไปรบกับใครก่อนเราไม่ทำร้ายใครแต่ใครอย่ามาลุกรานเพราะเวลาที่ใครมาลุกรานเราเมื่อยามถึงรบเรนเชื่อว่าทุกคนในประเทศไทยไม่ได้กลัวตาย แต่ทุกคนกลัวไม่มีที่ให้ลูกหลานได้ซุกหัวนอนและซุกแผ่นดินแล้วเราสำนึกถึงบุญคุณของกษัตริย์ในสมัยโบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยาในสมัยสุโขทัยเสมอว่าท่านยอมเสียสละเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อเลือดเนื้อเพื่อลูกหลานคนปัจจุบันนี้ นะคะซึ่งเรนอาจจะพูดผิดก็ได้แต่ต้องบอกว่าเรนเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนไทยและรู้สึกว่าทำไมวะทำไมคนไทยถึงเหมือนย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกรุงจะแตก พี่เห็นไหมว่าเขาขายชาติเขากำลังที่ทำให้เกิดความระส่ำระสายในบ้านเมืองปัดคนไทยด้วยกันทำร้ายกันเองแล้วก็เอา ผลประโยชน์ เอาแผ่นดินไปขายให้เมืองอื่น ซึ่งเรนเชื่อว่าคนที่ดู EP ในวันนี้ทุกคนคงไม่ยอมแต่เราจะต้องสามัคคีกันและจับมือกันเนาะ